สวสสฝ่ายรัฐบาลเขากำลังเล่นตลกอะไรครับเรื่องที่สมควรทำกับไม่ทำเรื่องที่ไม่สมควรทำทำไมถึงทำอย่างกับเรื่องของสสครับวันนี้นะครับเรื่องของตำแหน่งรองประธานสภาของหมออ๋องนะครับ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสสที่ชื่ออดิศรเนี่ยทำไมเขาเดือดร้อน เยอะแยะมากมายนะครับเป็นอะไรเลยครับการที่นะครับพรรคก้าวไกลขับหมออ๋องนะครับออกเนี่ยนะครับ มันคุณอดิศรเดือดร้อนขนาดนั้นเลยครับทางฝ่ายรัฐบาลเดือดร้อนขนาดนั้นเลยครับ หมออ๋องนั่งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง เอ๊ะ รัฐบาลเดือดร้อนโอ้โหมันเดือดร้อนมากมายขนาดนั้นเลยครับคุณอดิศรเดือดร้อนมากมายขนาดนั้นเลยครับถามหน่อยนะครับมันทำหมออ๋องเนี่ยไปขัดผลประโยชน์พวกคุณหรือเปล่าอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ที่ออกมานะครับซึ่งเป็นผมบอกเลยผมฟังแล้วผมตลกมากก็คือสวนะครับคือตามที่เราทราบข่าวว่ามีสวคนหนึ่งนะครับพร้อมคณะและก็มีสสด้วยนะครับ ได้ลาไปเที่ยวเราต้องให้ความจริงกับเขาครับเขาบอกว่าเขาลาเขาเขียนใบลานะครับแต่เขาลาไปเที่ยวในสมัยที่เปิดประชุมสภา นะครับตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบว่ามันมีการประชุมสภาอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพิ่งจะตั้งรัฐบาลได้นะครับก็มีการประชุมสภาก็มีเรื่องปัญหาเดือดร้อนของประชาชนปัญหาของประเทศปัญหาอะไรก็เอาเข้าไปในข้างในสภาพูดคุยกันเพื่อจะแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุดเพราะรัฐบาลชุดนี้ตั้งขึ้นมานะครับตอนที่รัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ตอนนั้นนะครับไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันทามติของประชาชนตามที่เราทราบอยู่เพราะว่าถ้าจากการเลือกตั้งฉันทามติของประชาชนเนี่ยต้องการให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยากได้นายกที่ชื่อพิธาริมเจริญรัตน์แต่เนื่องจากว่านะครับมันมีรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับหนึ่งนะครับที่ให้สวเนี่ยมาเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับให้สวมีสิทธิ์มาเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนครับสวเหล่านี้เราก็ทราบอยู่ว่ามาจากการแต่งตั้งของเผด็จการนะครับรัฐประหารนะครับเป็นคนตั้งสวเหล่านี้ขึ้นมาสวเหล่านี้นะครับก็ไม่ฟังอีลาค่ายลมไม่สนใจนะครับในเขาเรียกว่าอะไร ในเสียงของประชาชนที่ลงฉันทามติมาแล้วว่าเป็นแบบนี้สวไม่สนใจว่าวันนี้เฮ้ยประชาชนเนี่ยลงฉันทามติแบบนี้ประชาชนเลือกตั้งมาแบบนี้แต่ ตัวเองไม่สนครับตัวเองบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ครับตัวเองเป็นสวพอใจอยากได้ใครเป็นนายกก็ได้พอใจอยากให้ใครมาจัดตั้งรัฐบาลก็ได้ ถ้าไม่พอใจไม่โหวตให้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจึงทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจกับสวกลุ่มนี้เพราะสวกลุ่มนี้ไม่ได้มาจากประชาชนสวกลุ่มนี้ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนและสวกลุ่มนี้ไม่เห็นหัวประชาชนนะครับไม่ทำตามฉันทามติของประชาชนไม่เคารพเสียงของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งจึงทำให้ประชาชนรู้สึกนะครับว่าสวกลุ่มนี้เป็นสวขยะไร้ค่าไร้ประโยชน์ นี่คือสิ่งที่ความรู้สึกของประชาชนอย่างผม ส่วนคนอื่นเขาจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมคิดแบบนี้ว่าสวชุดนี้นะครับคือสวที่เป็นสวขยะไร้ประโยชน์นะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเพราะเป็นสวที่ประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกมา แต่โดนแต่งตั้งมานะครับจากเผด็จการรัฐประหาร แล้วมาขัดขวางประชาธิปไตยนะครับของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งมาขัดขวางเสียงของประชาชนที่ลงฉันทามติแล้วว่าต้องการให้พรรคไหนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต้องการให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีแต่สวพวกนี้ขัดขวาง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนมีความรู้สึกเสร็จแล้วสวคนนี้นะครับสวนะครับกับสสนะครับที่โดนขับเรียกมาเนี่ยได้มีการลาไปชุมที่ต่างประเทศแล้วไปโดนขับไล่ที่ร้านอาหารที่ต่างประเทศโอ้โหพอโดนขับไล่เดือดเป็นเดือดเป็นร้อนโมโหแต่ไม่คิดว่า สิ่งที่เจ้าของร้านหรือคนที่ร้านคนที่นั่นน่ะเขาขับไล่อ่ะมันมาจากไหนโอ้ไปโทษที่การศึกษาไปโทษที่นู่นที่นี่ผมบอกเลยครับมันเกิดจากการกระทำของพวกคุณเอง นะครับทุกอย่างมันเกิดผลจากการกระทำผมถามว่าวันนี้สว250คนมันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะเป็นแบบนั้นทุกคนมีสวบางคนเนี่ยไปที่ไหนทำไมมีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีแต่คนอยากถ่ายรูปมีแต่คนอยากให้กินฟรีด้วยซ้ำโอ้โหรีบมาต้อนรับเลยแต่สวบางคนโดนขับไล่อย่างหมูอย่างหมา ทำไมคุณไม่สำเนียกคุณไม่สำนึกเอาไว้บ้างว่าตัวคุณทำอะไรให้ประชาชนเกลียด ทั้งที่สว250คนแต่มีสวบางคนกลุ่มเล็กๆนะที่ไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีแต่คนโหอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะต้อนรับอยากจะโหให้กินฟรีเลยนะครับอยากจะเข้าไปถ่ายรูปอยากจะไปนี่แต่สวอีกคนหนึ่งโดนเข้าไปโดนไล่อย่างกับหมูกับหมา แทนที่วันนี้จะสำนึกสำเนียกว่าเอ๊ะตัวเองอะทำอะไรนะตัวเองเป็นสวเหมือนกันเนี่ยอีกคนหนึ่งทำไมประชาชนต้อนรับทำไมเราโดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาทำไมถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้ทำไมไม่ปรับปรุงตัวแต่วันนี้ไปทำอะไรครับโอ้โหกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนกรรมาธิการของสวนะโอ้จะทำหนังสือถึง ประเทศนั้นนะครับประเทศไอร์แลนด์เนี่ยนะครับเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะแบบเอาผิดอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยผมว่าพวกคุณเป็นสวน่ะคุณทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนของภาษีประชาชนดีกว่าไหมอย่าเอาเรื่องไร้สาระมานี้อันนี้คือพอคุณโดนตัวคุณโดนโอ้โหดิ้นเป็นปลาหมอถูกทุบหัวเลย เพื่ออะไรครับโอ้จะเอาผิดให้ได้จะร้องเรียนให้ได้จะไอ้นู่นให้ได้ถามหน่อยครับถ้าเป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนพี่น้องประชาชนทำไมคุณไม่ทำแบบนี้บ้างทำไมคุณไม่เดือดร้อนกันแบบนี้ นี่คือสิ่งที่มันออกมานะตอนนี้ผมถามนะครับสวเนี่ยกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วทำงานคุ้มค่าจากการกินเงินเดือนภาษีประชาชนหรือเปล่าครับอย่าทำตัวเป็นขยะครับคุณสวนะครับฝากเอาไว้จากใจประชาชนคนหนึ่ง วันนี้สิ่งที่สมควรจะทำมากกว่าที่จะไปดำเนินเรื่องเอาเรื่องนะครับที่ประเทศไอร์แลนด์ส่งจดหมายไปที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยผมว่าวันนี้คุณมาแก้ปัญหา ความเดือดร้อนของประชาชนแก้ปัญหาเศรษฐกิจร่วมกันดีกว่าไหม หรือว่ามันไม่ใช่หน้าที่คุณหน้าที่คุณคือใครมาทำอะไรคุณไม่ได้ครับสวไม่ว่าจะทำชั่วทำเลวทำไม่ดียังไงนะครับยังไงก็แล้วแต่สวจะทำอะไรต้องถูกหมดใช่ไหมสวจะทำอะไรประชาชนต้องให้เกียรติใช่ไหมสวจะทำอะไรประชาชนต้องยอมรับใช่ไหม ไม่ใช่ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเป็นสวเนี่ยทุกคนต้องให้เกียรติก่อนที่นะครับคุณจะได้รับเกียรติคุณต้องทำตัวให้น่าเคารพให้มีเกียรติก่อนไม่ใช่วันนี้ทำตัวน่ารังเกียจน่าขยะแขยงแล้วบอกว่าเฮ้ย คุณอยู่ในตำแหน่งสวแล้วต้องให้เกียรติไม่จำเป็นครับ คุณอยู่ในตำแหน่งสวแต่ถ้าทำตัวน่ารังเกียจน่าขยะแขยงประชาชนไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพวกคุณเพราะพวกคุณไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี พวกคุณมันคือขยะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้หรอกนะครับว่านะครับสวคนไหนเป็นยังไงผมไม่ได้เอ่ยว่าเป็นสวคนไหนผมพูดรวมๆแต่ที่แน่ๆผมเห็นเนี่ยสวมีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเนี่ยโหไปทางไหนก็แล้วแต่ประชาชนรักนะครับประชาชนอยากต้อนรับประชาชนเข้าไปร้านอาหารประชาชนบอกกินฟรีเลยกินฟรีเลยกินฟรีเลยนะครับไปถึงถ่ายรูปโอ้โหกราบไหว้นะครับยกมือโอ้โหห้อมล้อมนะครับถ่ายรูปกันโอ้โหเซลฟี่กันนะครับ เข้าไปร้านอาหารก็มีแต่คนต้อนรับแต่สวอีกกลุ่มหนึ่ง เข้าไปที่ไหนก็มีแต่คนด่า มีคนไล่อย่างกับหมูกับหมาแต่ไอ้สวกลุ่มเนี้ยกลับไม่รู้สึกสำนึกถึงตัวเองว่าตัวเองทำอะไรทำไมให้ประชาชนไล่แล้วทำไมไม่ดูสวอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ย ว่าเอ๊ะทำไมสวกลุ่มเนี้ยนะครับประชาชนรักแท้ทำไมประชาชน happy ทำไมไปที่ไหนประชาชนก็ต้อนรับไปที่ไหนประชาชนก็โอ้โหดีใจที่ได้เจอแต่วันนี้นะครับสวอีกกลุ่มหนึ่งไปที่ไหนก็มีแต่คนไล่อย่างกับหมูกับหมาไปที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจนะครับยิ่งฝ่าสุนัขตัวหนึ่งอีก มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรทำไมสวเหล่านี้ถึงไม่ใช้สมองคิดว่าตัวเองอะนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเกิดจากการกระทำของตัวเองหรือเปล่าผมถามหน่อยเถอะครับคุณสว ถามหน่อยเถอะครับคุณสวมันเกิดขึ้นจากการกระทำของพวกตัวคุณเองหรือเปล่าที่ประชาชนเขาสะท้อนให้เห็นคุณไม่ต้องมาบอกว่าเป็นการศึกษาโอ๊ยไม่ได้เป็นความจริงเขาดูจากการกระทำของพวกคุณนะครับวันนี้คุณเป็นสวนะครับไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นสวเนี่ยฉันอยู่ในตำแหน่งสวเนี่ยคุณต้องให้เกียรติฉันเพราะฉันอยู่ในตำแหน่งสวนะครับตำแหน่งมาแค่หัวโขนหัวหนึ่งนะครับแต่คนเราจะให้เกียรติใครเนี่ยเขาอยู่ที่การกระทำนะครับอยู่ที่ความรู้สึกนะครับอยู่ที่สิ่งที่เขาจะมอบให้มันไม่ใช่ไปบังคับว่าเฮ้ยฉันอยู่ในตำแหน่งสวคุณต้องให้เกียรติอย่าว่าแต่ตำแหน่งสวเลยให้เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าทำตัวน่ารังเกียจน่าขยะแขยง ก็ไม่มีใครให้เกียรติครับสำหรับผมผมบอกเลยนายกรัฐมนตรีคนนี้ผมไม่เคยให้เกียรติ ผมไม่เคยให้เกียรติเพราะนายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับตบัดสัตว์หักหลังประชาชนถูกต้องไหมทรยศประชาชนหักหลังประชาชนแล้วผมจะต้องให้เกียรตินายกรัฐมนตรีแบบนี้ทำไมผมพูดตรงๆผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งมีความรู้สึกแต่แน่นอนครับผมก็ต้องยอมรับเพราะว่านะครับมีสวและมีกฎหมายนะครับมีรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับเนี้ยมันกำหนด ให้สวนะครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสวที่โดยแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารเนี่ย มาเลือกนายกแทนประชาชนเพราะมันมีรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้ แต่ถามว่าประชาชนต้องยอมรับนะมันไม่จำเป็นต้องยอมรับนะครับตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับกฎหมายไม่เป็นแบบนั้นแต่จำเป็นจะต้องยอมรับไหมอะในเมื่อกฎกติกาแบบนี้ไม่จำเป็นครับเพราะว่าฉันทามติของประชาชนคือต้องการให้พรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกผ่านการเลือกตั้งวันนี้คุณลองคิดดู รัฐบาลต้องเสียงบเกือบ 6,000 ล้านบาท งบเกือบ 6,000 ล้านบาทจัดการเลือกตั้งทั่วประเทศให้คนทั้งประเทศมาทำการเลือกตั้ง นะครับได้ฉันทามติตามที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกมาแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ประชาชนฉันทามติได้ เป็นเพราะรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับหนึ่งนะครับที่กำหนดนะครับร่างโดยนะครับเผด็จการรัฐประหาร ร่างโดยพวกรัฐประหารเนี่ยเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วสร้างเงื่อนไขว่าให้สวที่ตัวเองแต่งตั้งมาจะแท้ นะครับรัฐธรรมนูญก็เป็นคนร่างขึ้นมาเองนะครับแล้วก็อะไรครับสวที่จะมาเลือกนายกรัฐมนตรีตัวเองก็เป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเองพวกของตัวเองทั้งนั้นนะครับความรู้ไม่มีก็มาแต่งตั้งคุณสมบัติไม่มีก็มาแต่งตั้งคุณวุฒิไม่มีก็มาแต่งตั้งให้เป็นสวเพียงแค่อะไรครับต้องทำตามที่ตัวเองสั่ง แล้วมาเลือกนายกรัฐมนตรีแทนประชาชนประชาชนเลือกมาแล้ววันนี้คุณเป็นสวเข้ามากินเงินเดือนจากภาษีประชาชน แทนที่จะ สำเนียกสำนึกในบุญคุณของเงินเดือนที่ได้รับอยู่ทุกวันนี้ ฉันทามติของประชาชนเขาว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้น มาอ้างเรื่องนั้นหนึ่งสองอ้างเรื่องนู้นอ้างเรื่องนี้นะครับคุณคิดว่าแสดงว่าคุณไม่เคารพเสียงของประชาชนประชาชนเขาเป็นคนตัดสินใจแล้วประชาชนเขาเป็นคนเลือกแล้วผ่านการเลือกตั้งพวกคุณมีสิทธิ์อะไรพวกคุณมีแค่250คนแต่คุณวันนี้คุณใช้สิทธิ์ของคุณคุณบอกว่าเฮ้ยคุณสามารถทำได้แสดงว่าคุณดูถูกประชาชนนะครับ คุณดูถูกประชาชนส่วนใหญ่ที่เขาเลือกมาสิครับคุณไม่เห็นหัวประชาชนไงแบบนี้ไงเขาถึงได้ไอ้นี่แล้วถามว่าอย่างนี้ถ้าแบบนี้มันจะมีจัดการเลือกตั้งไปทำไมจะต้องเสียงบประมาณ 6,000 ล้านไปทำไมพวกคุณก็เลือกกันไปเองเลยสิจะต้องมาเสียงบประมาณทำไมแล้วให้ประชาชนน่ะออกไปเลือกตั้งทำไมถ้าคุณไม่เคารพเสียงของประชาชน ประชาชนเลือกขึ้นมาแต่คุณบอกคุณไม่เอา นี่แหละครับ แล้วอ้างเรื่องนั้นเรื่องอ้างเรื่องนี้นะครับพอประชาชนออกมานะครับออกมา แสดงปฏิกิริยาโอ้ยเป็นเพราะการศึกษาเป็นเพราะนั่นเป็นเพราะนี่อย่ามาไอ้นี่กันเดี๋ยวอย่างนี้กันเรื่องมันผ่านมาแล้วอย่างนี้เฮ้ย วันนี้เรื่องมันผ่านมาแล้วเหมือนการกระทำความผิดนะผมถามหน่อยคุณทำความผิดกฎหมายเมื่อ1 ปีที่แล้วผ่านมาแล้ว นะครับผ่านมาแล้ว1 ปีอ๋อความผิดนั้น จบแล้วเหรอ แบบนั้นเหรอครับ ความผิดเมื่อคุณทำแล้วมันก็ต้องมีความผิดตลอดไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสวนะครับที่โดนไล่อย่างกับหมูกับหมาหรือสวที่ไปไหนแล้วโดนไล่โดนด่าเนี่ยคุณสำเนียกและสำนึกบ้างนะว่าทำไมสวอีกกลุ่มหนึ่ง เขาไปไหนมีแต่คนต้อนรับ เขาไปไหนมีแต่คนอยากให้เข้าไปเขาไปไหนมีแต่คนอยากถ่ายรูปเซลฟี่อยากใกล้ชิดแต่พวกคุณ เวลาไปไหนทำไมเขาถึงไล่อย่างกับหมูกับหมาทำไมเขาถึงได้ด่านะครับเขาถึงเห็นพวกคุณแล้วเขาถึงได้หน้าขยักขยงเพราะพวกคุณทำตัวยังไงสำเนียกและสำนึกเอาไว้บ้างนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าวันนี้สวมันแบ่งเป็น2กลุ่มแบบนี้นะครับสวมันแบ่งเป็น2กลุ่มแบบนี้อีกเรื่องนึงนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ เรื่องของหมออ๋องนะครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยขับหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกเนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ตามกฎหมาย นะครับมันกำหนดว่า คนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้นะครับจะต้องเป็นสสนะครับ หัวหน้าพรรคจะต้องเป็นสสด้วยนะครับแล้วก็ เป็นพรรคที่มีนะครับจำนวนสสเยอะที่สุดนะครับซึ่งก็แน่นอนครับพรรคก้าวไกลเข้าเงื่อนไขแต่ปัญหาติดตรงที่ว่าต้องไม่มีนะครับสสนะครับที่เป็นประธานสภารองประธานสภาหรือรัฐมนตรีเนื่องจากว่าหมออ๋องได้รับการคัดเลือกให้เป็นรองสภาคนที่1ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลก่อนที่จะมีฝ่ายรัฐบาลก่อนที่จะมีฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นวันนี้หมออ๋องนะครับอยากจะดำรงตำแหน่งประธานรองประธานสภาคนที่1ซึ่งแน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลต้องการตำแหน่งนะผู้นำฝ่ายค้านก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าตกลงจะเอายังไงหมออ๋องยืนยันนะครับยืนยันว่า ต้องการจะนั่งตำแหน่งรองประธานสภาเพราะฉะนั้นมันก็จะท่านนั่งแบบนี้ทางพรรคก้าวไกลก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้พรรคก้าวไกลจึงมีมติขับหมออ๋องออกเพื่อให้ตัวเองนั่งนะครับผู้นำฝ่ายค้านได้หมออ๋องก็ต้องไปสังกัดพรรคใหม่แล้วนั่งเป็นรองประธานสภา ทำแบบนี้คำถามคือ มัน ไม่รักษาคำพูดกับประชาชนตรงไหน ผิดคำพูดกับประชาชนตรงไหน หักหลังประชาชนตรงไหนตบัดสัตย์ต่อประชาชนตรงไหนไม่รักษาคำพูดต่อประชาชนตรงไหน ไม่มีเลย แล้วใครเสียผลประโยชน์ ก็ไม่เห็นมีใครเสียผลประโยชน์มีแต่ประชาชน happy เพราะหมออ๋องตรวจสอบสภาที่โปร่งใส แต่วันนี้นะครับสสบางคนนะครับพรรคการเมืองบางพรรคออกมาเต้นแรงเต้นกาโอ้ยมันเป็นอย่างนั้นมันไม่สง่างามนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับมันมาทำอย่างนี้ไม่ได้นิติกรรมอำพรางอะไรก็ไม่รู้โหออกมาสารพัดคำถามคือ นะครับมันไม่เหมาะสมตรงไหนครับมันไม่สง่างามตรงไหนครับ อย่างที่ผมบอกสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำและหมออ๋องทำเนี่ย มันผิดคำพูดต่อประชาชนตรงไหน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตรงไหนนะครับทรยศประชาชนตรงไหนหักหลังประชาชนตรงไหนตบัดสัตย์ต่อประชาชนตรงไหน ไม่มีเลยถ้ามีคุณช่วยตอบให้ผมหน่อยครับคุณเป็นสสแต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นแน่ๆสสฝ่ายรัฐบาลนะครับพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนอันนี้เห็นชัด ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนะไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนอันนี้เห็นชัดเลยเท่ากับตบัดสัตย์ต่อประชาชนเท่ากับหักหลังประชาชนเท่ากับทรยศประชาชนอันนี้มันไม่สง่างามมากฝ่าหรือเปล่าครับ นะผมว่าไอ้สิ่งที่ทำสิ่งนี้มันไม่สง่างามมากฝ่าแต่วันนี้ยังมาเชิดหน้าชูคอรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนมานั่งยังมีหน้านะครับมานั่งเป็นสสบางคนเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำแบบนี้มันไม่สง่างามยิ่งฝ่าเลยครับ แบบนี้มันไม่น่ารังเกียจยิ่งฝ่านะครับแบบนี้มันไม่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรียิ่งฝ่านะครับ ผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้นะครับก่อนที่คุณจะไปว่าคนอื่นเขาไม่สง่างามคุณดูตัวคุณว่าคุณสง่างามหรือเปล่าคนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนี่มันสง่างามหรือครับ คนที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนสง่างามหรือครับคนที่ทรยศประชาชนนี่สง่างามหรือครับคนที่หักหลังประชาชนสง่างามหรือครับคนที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนสง่างามหรือครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้สง่างามอะไรตรงไหนเลยซึ่งแน่นอนครับว่าเห็นว่าโอ้โหจะไปทีแรกนะครับจะเข้ายติเลยนะโอ้โหจะเข้ายติยื่นในสภาเลยตั้งกระทู้เลยโอ้โหเสนอยติเลยครับเพื่อทำการถอดถอน เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วนะครับวิปรัฐบาลตกลงกันแล้วเดี๋ยวจะหาว่าพวกมากลากไปก็คุณพวกมากลากไปอยู่แล้วตอนนี้บอกได้เลยครับว่ามันมีเผด็จการในรัฐสภาใช้พวกพ้อง นะครับในการกำหนดแล้วถามว่าวันนี้เสียงของประชาชนแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย เนี่ยฮะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปยื่นนะครับยื่นศาลรัฐธรรมนูญยื่นนู่นยื่นนี่ก็ไปสิครับเอาเลยนะครับเพราะมันเห็นอยู่แล้ววันนี้เพราะหมออ๋องไปขัดผลประโยชน์พวกคุณหรือเปล่า พวกคุณโกงไม่ถนัดหรือเปล่า พวกคุณคอร์รัปชันไม่ถนัดหรือเปล่าพวกคุณทุจริตมันไม่ถนัดหรือเปล่า เพราะหมออ๋องไปเป็นรองประธานสภาคุณถึงไปฝางอยู่หรือเปล่าพวกคุณถึงได้ออกมาดิ้นพวกคุณถึงได้ออกมาเดือดร้อนพวกคุณถึงได้โอ้โหไม่ยอมกันเลยเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะแต่ไม่รู้จะให้ผมคิดไปไงเพราะว่าวันนี้การที่นะครับพรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกเนี่ยและหมออ๋องนั่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ย ผมถามเลยนะครับสสที่ออกมาพูดโดยเฉพาะคุณอดิศรคุณเดือดร้อนอะไรครับมันทำให้บ้านคุณไฟไหม้เหรอครับมันทำให้พรรคคุณไฟไหม้เหรอครับหรือว่ายังไงครับ ก็ไม่ใช่นะ ฝ่ายรัฐบาลที่ออกมาเต้นแรงเต้นกาออกมาหูอย่างงู้นอย่างนี้สวที่ออกมาอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่าพวกคุณเดือดร้อนอะไรครับ พรรคก้าวไกลเขาขับหมออ๋องพวกคุณเดือดร้อนอะไรครับคุณสวเงินเดือนพวกคุณลดเหรอครับผมก็เห็นว่าคุณได้รับเต็ม หรือพวกบ้านพวกคุณไฟไหม้ก็ไม่ใช่ สรุปแล้วมันคืออะไรครับ ทำไมคุณถึงเดือดร้อนเพราะมันขัดผลประโยชน์ของพวกคุณป่ะไปฝางผลประโยชน์ของพวกคุณหรือเปล่า ผมถึงได้บอกว่าวันนี้สสและก็สวนะครับ ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดีกว่าไหมครับที่จะมาทำเรื่องไร้สาระพวกนี้ เอาเวลาที่คุณจะทำเรื่องพวกนี้นะครับไปทำเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนให้ดีดีกว่าไหมทำไมเรื่องเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยคุณถึงไม่สนใจเพราะถ้าคุณสนใจนะครับสสและสวคงไม่ลาไปเที่ยวต่างประเทศขณะที่นะครับยังเปิดประชุมสภาอยู่ ถ้าคุณเห็นความสำคัญของประชาชนคุณคงไม่โดดประชุมสภาคุณคงไม่ลาประชุมสภาเพราะอะไรครับ เพราะการประชุมสภาคือการนำเรื่องเดือดร้อนของประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนเข้าสู่สภาแล้วทำการแก้ไขชี้ให้เห็นปัญหาชี้ให้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนแล้วทำการแก้ปัญหา แต่พวกคุณ ลาไปเที่ยวครับการประชุมสภาไม่ใส่ใจครับไม่สนใจ อันนี้สมควรเหรอครับแล้วสวเอง นะครับแทนที่จะไปทำเรื่องไปถึงประเทศต่างประเทศผมว่าทำเรื่องนี้ไหมสอบเรื่องนี้ดีฝ่าไว้ว่ามันสมควรไหม นะครับมันสมควรไหม ที่ลาประชุมไปเที่ยวแล้วบอกโอ๊ยฉันจองมาเป็นปีแล้วอย่างคุณอ๋อแสดงว่าการไปเที่ยวของคุณสำคัญฝ่าการประชุมสภาสำคัญฝ่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสำคัญฝ่าปัญหาของพี่น้องประชาชนสำคัญฝ่าปัญหาของประเทศตีแบบนั้นอะถ้าพูดแบบนี้ ใช่ผมคิดประชาชนคิดได้ไงนะครับแน่นอนครับเรื่องนี้คุณสมชัยได้ออกมาอธิบายชัดนะครับ3ช่องกฎหมายเนี่ยขั้วรัฐบาลร้องหมออ๋องไม่ได้เย้ยแต่งกรให้คนสนใจก็พอนะครับคุณสมชัยบอกว่านะครับ3ช่องของกฎหมายนะครับไม่มีทางครับที่จะร้องได้นะครับแต่งกรอย่างเดียวก็พอนะครับสมชัยอธิบายชัด3ช่องกฎหมายขั้วรัฐบาลร้องหมออ๋องไม่ได้เย้ยแต่งกรให้คนสนใจก็พอเมื่อวันที่2ตุลาคมเนี่ยครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความคิดเห็นกรณีที่วิปรัฐบาลมีมติใช้ช่องทางยื่นไปยังองค์กรอิสระแทนเช่นศาลรัฐธรรมนูญโดยเบื้องต้นกรณีพรรคก้าวไกลขับนายปฏิทัศน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1ไม่เป็นไปตามข้อบังคับนะครับของพรรคก้าวไกลข้อที่64วงเล็บ5ว่าเล่นหมออ๋องได้ช่องทางไหนบ้าง ช่องทางแรกที่เสด็จพี่แนะบอกว่าจะยื่นกกต.โดยใช้มาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพรบพรรคการเมืองให้ยุบพรรคก้าวไกลอันนี้นะครับข้อหากระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหากใช้ข้อหานี้เสด็จพี่คงต้องใช้แว่นขยายนะครับลำดับกล้องจุลทรรศน์ ช่องทางที่2มีสวนะครับบางคนแนะให้สสเนี่ย1ใน10คือ50คนเนี่ยขึ้นไปเข้าชื่อผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยใช้มาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญกรณีนี้เป็นเรื่องของความสงสัยในเรื่องของการขาดคุณสมบัติของสสเช่นเคยต้องโทษจำคุกไม่เกี่ยวกับการถูกให้ออกจากพรรคแล้วไปหาพรรคใหม่แต่อย่างใด ช่องทางที่ 3 ไปร้องปปช.เรื่องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขาดจริยธรรมตามมาตรา 234 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญอันนี้ประชาชนคนเดียวก็ร้องได้นะครับแต่ต้องไปอ่านประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนะครับทางการเมืองให้ปลุกและโยงให้ได้ว่าขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างไรนะครับความเห็นของผมคือทั้ง3อย่างเนี่ยร้องไม่ได้ เลยนะครับร้องไม่ได้เลยเหลือแค่2ช่องคือร้องเป็นกรทำนองเสนาะกับร้องเอะอะโวยวายให้คนสนใจครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกจากพรรคเพราะหมออ๋องขัดมติพรรค เพราะพรรคต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่กฎหมายมันมีข้อกำหนดอยู่ นะครับ พรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกจากพรรคทำไมสสพรรคอื่นถึงเดือดร้อน ทำไมพรรคการเมืองอื่นถึงเดือดร้อนทำไมสวถึงเดือดร้อน หมออ๋องนั่งตำแหน่งประธานรองประธานสภาคนที่หนึ่งทำไมสสบางคนถึงเดือดร้อนทำไมพรรคการเมืองบางพรรคถึงเดือดร้อนทำไมสวถึงเดือดร้อนผมไม่เข้าใจ เพราะหมออ๋องไปขัดผลประโยชน์ของพวกเขาหรือเปล่าเพราะหมออ๋องเนี่ยกำลังไปฝางหรือเปล่าโดยเฉพาะที่วันนี้ประชาชนอย่างผมสงสัยมากเลยก็คือว่าการเซ็นรับสภา 12,000 ล้านโดยที่ตอนนี้ปัญหาคือหมออ๋องไม่เซ็นรับครับเพราะพบปัญหาหลายจุดเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า เพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าเพราะถ้าคิดเราคิดง่ายๆผมไม่ได้ว่านะ ว่าคุณเป็นงั้นแต่ลองคิดง่ายๆว่าถ้าวันนี้หมออ๋องเซ็นรับไปเอ้ยตกลงกันได้นะครับ 10% ของ 12,000 ล้านมันคือ 1,200 ล้าน นะฮะ กินกันสัก 10% เนี่ยมันคือ 1,200 ล้านแต่พอหมออ๋องไม่เซ็นหรือเปล่าพวกนี้เลยไม่ได้หรือเปล่าเลยต้องออกมาโหตีโพยตีพายดิ้นทุรนทุราย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือการเมืองที่ตอนนี้รู้สึกว่าการเมืองตอนนี้นะครับใช้คนในสภาใช้พวกพ้องกัน แต่ไม่ได้สนใจปัญหาของประชาชนเลยหรือเปล่า แทนที่จะเอาเวลาเนี่ยไปตรงนี้ไปแก้ไปไขปัญหาของประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนเข้าประชุมสภาเอาความเดือดร้อนของประชาชนเข้ามากลับมาทำเรื่องแบบนี้เหรอครับ นี่แหละครับสิ่งที่สสและสวเหล่านี้ทำมันเกิดประโยชน์กับประชาชนตรงไหนครับถามหน่อยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ